คงมีแต่นกสินะที่พี่ลูบหัว
บอกข้างบ้านให้รู้ด้วยใช่ ครับเบสพูดอะไรนะ
คงมีแต่นกสินะที่พี่ลูบหัว
ก็ลูกตรงอื่นไม่ได้เดี๋ยวจิก
อ้าวตัวเองยังกลัวน้องจิกเลย
ไม่ก็เรารู้
ตัวเองยังกลัวน้องจิกเลยแล้วบอกน้องไม่จิก
ใจไงเรารู้ว่าแบบเขา
แล้วกลัวน้องจิกทำไม
ก็เขาไม่จับตรงนั้นอยู่แล้วเราก็เกาตรงหูตรงคอ
เรียกว่าจับคู่กันเป็นครั้งแรกแต่ว่าเคมีความเข้ากันค่ะดีเกินคาดมากๆสำหรับคู่ของหนุ่มแจมรชตะกับสาวเบสรักวนีคำสิงห์โดยทั้งคู่นะคะได้รับบทพระนางในละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมบอกเลยว่าในละครก็เป็นคู่กัดกันในชีวิตจริงก็ไม่ต่างค่ะสู้กันเหมือนกันทั้งแซวทั้งหยอดแต่ก็มีหลายๆมุมนะคะที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยพากันจิ้นทั้งในจอและก็นอกจอเลยล่ะค่ะโดยทั้งคู่ก็ยินดีมากๆนะคะที่แฟนๆเนี่ยจับจิ้นกันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยใครอยากจะจิ้นก็จิ้นตามสบายเลยล่ะค่ะซึ่งถ้าใครได้ติดตามในช่องโซเชียลของสาวเบสในฐานะที่ขึ้นแท่นดาว TikTok แล้วก็เป็น content creator คนหนึ่งนะคะเจ้าตัวค่ะก็มักจะลงคลิปเบื้องหลังกองถ่ายแล้วก็ความน่ารักของพี่ๆนักแสดงโดยเฉพาะเคมีกับหนุ่มแจมนะคะลงคลิปด้วยกันทีไรเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักมากๆแล้วแฟนๆเนี่ยก็ตามกดไลค์กันรัวๆทำให้ตอนนี้เรตติ้งละครพุ่งสุดๆไปเลยแล้วค่ะล่าสุดก็ควงคู่กันออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆก็มีคนแห่เข้ามาถามนะคะว่าสาวเบสเนี่ยเคยเจอกับน้องกันดั้มนกที่เป็นสัตว์เลี้ยงของหนุ่มแจมหรือยังงานนี้เบสก็ขยันหยอดค่ะแล้วก็เล่นมุกด้วยจนแฟนคลับพากันยิ้มตามด้านพี่พระเอกนะคะหนุ่มแจมของเราเนี่ยก็คือออกอาการเหมือนว่าชินกับการหยอดมุกของสาวเบสไปแล้วล่ะแต่ใดๆนะคะไม่ว่าเบสจะเล่นอะไรมาพี่แจมก็ไม่มีขาดอยู่แล้วล่ะค่ะว่าแล้วเดี๋ยวยังไงเราตามไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่แจมเบสกันเลยดีกว่า
ถ้าละครเรื่องนี้จบแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าเรตติ้งไม่ถึง10เราคงไม่ได้เล่นคู่กันอีกนะทุกคนถ้าอยากให้เราขึ้นเล่นคู่กันอีกก็ต้องดันให้ถึง10
กันดั้มอยู่บ้านอาครับตอนนี้ดื้อมาก เบสเจอกันดั้มยังเบสยังไม่เคยเจอกันดั้ม
หนูไม่ชอบนกค่ะหนูกลัวมันจิก
อ้าว กันดั้มไม่จิกกันดั้มนิสัยดี
แล้วถ้ากันดั้มจิกหนู
กันดั้มไม่จิก กันดั้ม
ถ้ากันดั้มกัดหนู
ไม่กัด กันดั้มนิสัยดี เดี๋ยวซื้อทีวีเพิ่ม <laughs> ซื้อแบบกี่เครื่องเรตติ้งจะขึ้นเนี่ย
แต่พี่แจมแบบพูดถึงกันดั้มทุกวัน เปิดคลิปให้ดูด้วย
ใช่กันดั้มน่ารัก
น้องบิน
เขาก็บินอยู่ของเขาอะครับไม่มาหาหรอกเขาก็กลัวคนเหมือนกัน ต้องทำให้ไว้ใจกันนะเหมือนจะกล้ามาเล่นด้วย ต้อง
อิจฉานกจังเลย
กันดั้มต้องเกาหัวให้เอ้ยต้องเกาหัวให้กันดั้มแล้วกันดั้มก็จะแบบไว้ใจ
ไม่เคยอิจฉาเลยอิจฉานกจังเลยได้อยู่ใกล้คนหล่อ
ถ้าไม่เกาหัวให้กันดั้มก็จะไม่ให้เล่นด้วย
คงมีแต่นกสินะที่พี่ลูบหัว
บอกข้างบ้านให้ดูด้วยใช่ ครับเบสพูดอะไรนะ
คงมีแต่นกสินะที่พี่ลูบหัว
ก็รูปตรงอื่นไม่ได้เดี๋ยวจิก
อ้าวตัวเองยังกลัวน้องจิกเลย
ไม่ก็เรารู้
ตัวเองยังกลัวน้องจิกเลยแล้วบอกน้องไม่จิก
ใจไงเรารู้ว่าแบบเขา
แล้วกลัวน้องจิกทำไม
ก็เขาไม่จับตรงนั้นอยู่แล้วเราก็เกาตรงหูตรงคอ พอเกาตรงคอแล้วเขาก็จะไม่จิก
แล้วถ้ามือเราเผลอไปโดนตรงหัวแล้วน้องจิกปะ
ไม่โดนหัวมันเล็กนิดเดียวกันดั้มหัวมันเท่าเขาเนี่ย ไปโดนอะไรผมมันแล้วมันไม่โดนหรอกเพราะเราเห็นผมมันจะตั้งผมมันจะชี้ขึ้นอย่างนี้ ตลอดเวลา
มีตัวเดียวเหรอ
เคยเห็นยังเคยกันมีตัวเดียว
แล้วพี่เปิดคลิปให้ดูแล้วไง
แล้วเวลากันดั้มตื่นเต้นอ่ะผมมันจะ มาอย่างนี้เลยเป็นหัวขวานเลย
เลี้ยงแต่นกเหรอ
ใช่
เลี้ยงแล้วเลี้ยงหนูด้วยได้ปะ
พี่ว่าแล้วไม่ต้องพูดเลย ไม่คมเลย
พี่ก็สอนหนูสิพี่เก่งไม่ใช่เหรอ
เบสเลี้ยงหมาหมอเอามากองแล้วไม่เอามา
เก่งดูแล
กล้องอ่ะกล้องก็เลี้ยงลาบราดอร์เดี๋ยวกล้องบอกว่าจะเอามาอยู่
หมา
มา
เออเนี่ยแจมบอกเองเมื่อวานบอกใช่ปะ โวยวายตัวเองเป็นคนพูดเอง
แจมรีวิวพี่เบสหน่อย
พี่แจมหน้าพี่จะหลุดไปครึ่งนึงแล้วเขาอยากดูความ
ก็ให้เบสได้เต็ม